สถาบันการสร้างชาติ Nation-Building Institute
จริงๆแล้ว ไม่รู้จะมาเรียนทำไมก็เรียนมาหมดแล้ว ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหลักสูตรนู่นหลักสูตรนี้ก็เรียนมาแล้วนะครับ ผมมาทางสายพระอาจารย์ ชายกลางวัดพระรามเก้าซึ่งเป็นพระ ไป เทศที่บริษัท แนะนำการดำเนินชีวิตให้พนักงานที่บริษัทบอก โยมกิรินไปเรียนที่หลักสูตรนี้นะดีอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ ตัดสินใจนะฮะมาสมัคร เข้าเรียน นะก็มาเจอ ท่านอาจารย์แดนนะครับ ถูกชะตายังไง ถ้าภาษาปักใต้ถ้าไปจีบสาวเห็นแล้วรักแล้วรักเลย <laughs> นะครับก็เลย เข้ามาเรียนตรงนี้ ก่อนที่ผมจะมาเรียนที่กรุงเทพนะฮะ ผมได้ไปกราบหลวงพ่อ ที่วัดซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะ พระครูโสรัตน์วัตโนนะครับ หรือ พ่อหลวงสุข ท่าน บอกผมมาคำหนึ่งว่า นะ มึงไปเรียนที่กรุงเทพ มึงไปเป็นเปรตอยู่ในหมู่ปราชญ์ แต่มึงอย่าไปทำปราชญ์ในหมู่เปรต เราเด็กๆก็เราก็คิดอย่างไง <laughs> เป็นเปรตในหมู่ปราชญ์นะครับก็ ขยายหน่อยนะหลวงพ่อยังไงก็มึงไปคบคนที่ดีๆคนที่มีความรู้มีความสามารถมึงไม่ใช่เป็นหัวหน้าโจรมึงไม่ได้ไปเป็น หัวหน้าไอ้พวกยาเสพติดอะไรต่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหา คนที่เป็นปราชญ์แล้วผมไปเป็นเปรตในหมู่ปราชญ์วันนี้ผมมาเป็นเปรตอยู่ในหมู่อาจารย์นะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้แล้วก็นี่ได้เพื่อนเพื่อนฝูงนี่ปราชญ์หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้อ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยนะ <laughs> เอาแบบเล่าปี่ ก็ถือว่า เมื่อเข้ามาแล้วก็ได้สนิทสนมนะได้รู้จักคุ้นเคยกับเพื่อนฝูงนะก็ ที่ผมเคยบอกแล้วว่าเราก็มาเหมือนเสมือนญาตินะ มา ตรงนี้ก็เหมือนพวก มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยไว้วางใจกันเกรงอกเกรงใจกัน ตรงนี้นะครับ นโยบายหรือว่าหลักใหญ่ๆของเราที่เข้ามาตรงนี้เท่าที่ฟังในภาพรวมก็ เน้นให้รู้จักรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เมื่อกี้ท่านได้ปฏิญาณและข้อแรกเลยนะ ท่านต้องรักสถาบันพระมหากษัตริย์ ชาติไทยอยู่ได้ ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์มีการสร้างชาติมีการกู้ชาติกันมาตลอดนะครับแล้ววันนี้ของ กลุ่มพี่ชาตรีเห็นไหมเอาคนเก่งคนดีมาสร้างมาในงานเลี้ยงนะโดยเฉพาะพระเจ้าตากสินมหาราชนะเขาเรียกว่า พระมหากษัตริย์ สร้างชาติคืนนี้ถ้าใครเรียนแล้วไม่ได้อยู่ในรายการนี้ผมว่าน่าเสียดายนะฮะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่ชาตรีหน่อยให้ท่านอธิบดีนะครับเพราะนั้น ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าวกไปถึงชาติ ไปที่ไหนไหนถามเด็กนักเรียนนะไหนใครรักชาติบ้างยกมือปุ๊บนะใคร ช่วยสร้างชาติบ้างยกมือถามว่า รักชาติรักกันตรงไหน ผมก็ไม่ได้ไปดูไปค้นคว้าไอ้หนังสือเล่มหนาอะไรหรอกผมไปดูหนังสือของไอ้ท่านประถมปีที่6คำว่ารักชาติคำว่าชาติคืออะไร ชาติก็คือหนึ่ง ให้รักคนในชาติ คนในชาติมาจากไหนในครอบครัวพ่อแม่ลูกรักพ่อแม่ลูก พี่น้องกันในชุมชนในหมู่บ้านในครอบครัวให้มีความรักความสามัคคีและก็ให้รักคนในชาติ พอมาเข้าหลักสูตรนี้นะครับ อาจารย์แดนก็ เน้นเรื่องการสร้างคน สร้างตนสร้างคนให้คนเป็นคนดีให้คนเป็นคนดีคนเก่งคนกล้าคนดีคนยอดคนเยี่ยมนะครับ มันก็เข้า ข้อที่ว่ารักชาติก็คือรักคนนะและไม่ได้ทำอยู่แค่ในห้องนี้ทำขยายไปถึงเยาวชนนะมีครูอาสาอะไรไปทำแล้วเราก็คิดทำกันต่อยอดกันตรงนี้ก็เชื่อมั่นว่า หัวข้อที่รักคนในชาตินะ ชาติศาสนานะครับแน่นอนทุกคนต้องมีนับถือศาสนานะ ใช้หลักคำสอนมานะรักผืนแผ่นดิน ที่เราอยู่อาศัย รักคนในชาตินะครับรักขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ เนี่ยไทยเรามาดีๆมีความรักความสามัคคีมีกิจกรรมมี อะไรที่เราร่วมกันเพื่อความสร้างความรักความสามัคคีและที่สำคัญรักผืนแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย หลายๆท่านนะครับที่ท่านมีมาเรียนมาศึกษาแล้วท่านก็ได้กลับไปพัฒนาบ้านเกิดก็เรียกว่ารักบ้านเกิดนะรักผืนแผ่นดินที่อยู่อาศัยตรงนี้ก็คือคำว่ารักชาติหนึ่งรักคนสองรักขนบธรรมเนียมประเพณีสาม รักผืนแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยนะครับตรงนี้ทุกอย่างอาจารย์แดนได้ ป้อนเน้นเรื่องการ สร้างคนสร้างชาติครบถ้วนตรงนี้นะครับ และก็ ที่สำคัญนะครับ ผมก็ได้มีความเชื่อมั่นและความศรัทธาในสถาบันสร้างชาติตรงนี้นะครับอยากให้เห็นเป็นรูปธรรมอยากให้เห็นเป็นหลักเป็นแหล่งนะก็ยินดีนะฮะที่ให้การสนับสนุนที่ดิน10 ไร่ไปสร้างสถาบันนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็อาจารย์ก็ได้ไปดูแล้วพี่ทอนก็เขียนแบบแล้วทำ landscape อย่างดีสวยงามนะฮะเดี๋ยวพี่ก็คงจะมาให้เพื่อนเห็นห้องประชุมได้ไม่ใช่แคบๆอย่างนี้ห้องประชุม500ที่นั่งพี่สุนทรบอกแล้วมีห้องประชุมสาขา ล้อมรายล้อมนะครับ นะ ผมเชื่อมั่นว่าต่อไปเรามี สถาบันแล้วเรามีจุดศูนย์รวมของพวกเราไปอยู่ที่นั่นนะสิ่งที่สำคัญก็ อาจารย์ก็ต้อง ขอความร่วมมือกับ ลูกศิษย์แล้วทุกรุ่นนะฮะช่วยกันนะครับอิฐคนละก้อนคนละสองก้อนเดี๋ยวมันก็เป็นตัวอาคารใหญ่ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเรารุ่น10เราก็ช่วยกันจัดกิจกรรมอะไรแล้วไปทำงานตามที่ได้วางเป้าหมายวางโครงการ ที่เราจะไปดำเนินการตรงนี้นะครับก็ ต้องขอ ขอบคุณนะฮะเพื่อนนสช.รุ่น10ที่ ได้ให้ความไว้วางใจนะฮะและก็ให้เป็นความเป็นกันเอง สถาบันสร้างชาติของเราคงจะ ไปได้ดีและเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ ศรัทธาที่สำคัญก็ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติกันทุกคนนะครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ